แล้วเราเออ เราก็แบบไปที่บ้านไม่เอาเลย
ประหลัดมาเฝ้าเลย ประหลัดมาเฝ้าไหมคะ
คือว่าหมากอย่างเราบ่แม่นมะกอกเลย
หนูนี่
มันคือหมากหยัง
มากอก
ไลฟ์สดนับโอเคบ่
โอเค
ค่ะ
เพิ่มงบประมาณนิดนึงสับสน
พี่ปุ๊กหนู
มันเป็นงบสนงบประกันนะ
เพิ่มอันนี้ค่ะประจำปีงบประมาณ เดี๋ยวไป ย่านถือรูปหัว นางฟ้านะอย่าหัวนะ นางฟ้า ท่านถ้าโสดก็นางฟ้าของผม ทำไมเราจ้าเหนื่อยมาก
วิชาการ ได้เห็นฝ่าย
เบิงสวัสดีค่ะพี่หวานประหลัดมาเฝ้านอ ประหลัดมาเฝ้าเหนื่อยมาก
สร้างเส้นก็บอกใช่ไหม
ยืนมองมุมนี้เห็นเลยเห็นอะไรหรอ
นั้นแล้วเอาเจ้าหน้าที่มาแล้วน้องเป็นการรักษาการจากการเรื่องนี้บอกมา จ้างมาหรือไป ได้ใช่ไหมรับผิดชอบ
จ้างเอาเงินสิเนี่ยจ้าง อยากหัวใจพ่ออย่างถึงชอบช่องนะคะเนี่ยกลับมาแล้วเหนื่อยมากเลยโอ้ยวันนี้ทำงาน สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณปีขอบคุณเจ้า ไปอัน อยากเห็นอยากเป็นปลัดดิ อันก็ไปให้อันลองอันลองซื้อมาก็ขอกับอันเมีย ตั้งจอไว้คอตลอดก็ตั้งไว้แล้วก็เซ็นแล้วก็ตั้งอันก็ตั้งกล้องหั้นนะ แบบก็บ่ได้เฮ็ดหยังแต่ตั้งกล้อง ไปหรือยังไปไหนคะ จัง โอ้ คันเอาคนอันก็เจ้าชู้นะ สไตล์เดียวกันกับผู้นี้โลดนะคะ ลำบากหน่อยนะ ปลัดไปแล้วจ้า ปลัดไปแล้วจ้า
โอ้ยกินว่าอะไรนี่กินอะไรอะไร
เจ็บท้องหิวข้าว เจ็บท้องหิวข้าว ปลัดไปแล้วก็ชิลได้ จะเที่ยงแล้ว หิวข้าวแล้ว
เปิด